เรามารีวิว อาหารว่าง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ อาหารกลางวันที่ทาง บริษัท จัดหามาให้เราสำหรับผู้เข้ารับการอบรมนะคะ มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง โหกล่องใหญ่อลังการมากค่ะ ว้าว ดูข้างหน้าสิ ข้างหน้าเขียนว่า แป๊บนึงนะคะ ข้างหน้าเขียนว่า มี กุ้งทอดกระเทียม ปลาทับทิมสามรส ผัดพริกขิงปลาดุกฟู แกงเขียวหวานลูกชิ้น อัดยัดไส้เค็มรัดไส้ไข่เค็ม สายตาดีมากค่ะ แล้วก็มีทับทิมกรอบ แล้วก็น้ำลำไยค่ะ เรามาดูรายการข้างในกันนะคะ อันนี้ น่าจะเป็น อะไรเนาะ อ๋อ แกงเขียวหวานค่ะ อันนี้แกงเขียวหวาน แล้วก็ ปลาดุก ผัดพริกขิงปลาดุกฟู อันนี้ผัดพริกขิงปลาดุกฟูนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะทับทิมกรอบค่ะ หน้าตาน่าทานมาก อันนี้ก็ น้ำลำไยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกัน ปึ๊บ ขอวางก่อน แป๊บนึงนะคะ สักครู่ค่ะ นี่ค่ะ เป็น ปลาทับทิมสามรสค่ะอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งทอดกระเทียมค่ะ โอ้ข้าวก็ จัดมา สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ โอ้โห ปลาทับทิมชิ้นใหญ่มากค่ะ เพื่อนๆชิ้นใหญ่มากค่ะ ดู หน้าตาดี ส่วนกุ้งทอดกระเทียม ก็ได้มา อ๋อ 3 ตัวค่ะ 3 ตัว นี่ ข้าว งั้นเราชิมอะไรดีเนี่ย งงไปหมดละ จะเอาตัวล่าง เพราะตัวข้างล่างน่าจะชุ่ม นี่ค่ะ นี่ค่ะ หม่ำด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ